ทุกท่านคร
ทุกท่านครับผั
บ
ม
อ่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันเกือบเที่ยงคืนมื้อนี้ก็ได้เนาะเป็นหยังค่อยได้มาสัมภาษณ์เด็กปานนี้ก็บ่จักคือกัน คือว่ามันด่วนโพดแต่ว่าเป็นหยังค่อยได้มาสัมภาษณ์ยามเด็กมาปลุกกันขึ้นมาสัมภาษณ์เด็กปานนี้ มันด่วนบ่คือจังได
กะสิว่าด่วนกะด่วนเติบอยู่ไป
มันเกี่ยวกับอีหยังลองเว้าสู่ฟังบ่เกี่ยวกับอีหยังเกี่ยวกับเลขกับเบอร์อยู่บ่เกี่ยวกัน
ฮะ เกี่ยวตัว
หึ
บางแรงไปวัดอาจารย์ เขมรลึกลับมากดิ
เอ้าคันว่าอีน่ะเออปลุกรถซั่นคันว่าซั่นมันก็ปลุกแล้วคันว่าซั่นเป็นตะปลุกอยู่
มื้อคืนนี่
อืม ค่ำมานี่มืดรถบ่ยามมื้อคืน
แม่นมื้อคืนคำว่ามือรถ มื้อคืนนี่ดึกๆผมได้ กำลังตอบคอมเมนต์ FC อยู่ได้ลุกขึ้นมาเว้าคลิป
เอ้า
เพิ่นโทรมา
อืม
ว่า อันโทรมาหยังว่าซั่น
เอ้า
โทรมาหาผมเราบอกถามว่าโทรมาหยังเอ้า อาจารย์ผมบ่ได้โทรไปว่าซั่นดอกเอ้าบ่โทรจังไดมันโชว์อยู่นี่ว่าซั่น
อืม
ปกติถ้าคุยกันผ่านโทรศัพท์ก็สิคุย message
โอ
โทร message
้ ให้ค่อยเดา
ครับ
เลขไทยเบอร์โทรศัพท์นั่นล่ะค่อยเดาเลย
เบอร์โทรศัพท์ผมน่ะ
เออ
มันออกแล้ว
ออกแล้วบ่
ออกตัว68ล่าออกวังไหนนี่
เอามันออกได้อีกเอาเจ้าเฮ็ดคลิปเมื่อวานนี่บ่
ฮะ เอ้ที่เมื่อวานแต่ว่าบ่ได้ลงเบอร์
เอาเลยมันออกมื้อนี้ตัวได้ลงบ่
บ่ได้ลงเบอร์ไว้
โอ้โหน่าเสียดายมาก
ครับ
เอาเข้าสู่สาระบัด
ก็มื้อนี้เอา
บ่แม่นหมายถึงเมื่อคืนนี่
ฮะอ๋อ
เว้ายังบ่จบอยู่
ก็เลยคุยกันอยู่วังนึงบอกว่าบ่ได้โทรไปเพิ่นกับว่า มันโชว์อยู่
อืม
ไอ้เบอร์ไอ้ message น่ะนะมันโชว์ก็เลยโทรกลับมาบ่ได้โทรแล้วเนาะ
เจ้าได้โทรมา เอ้าเพิ่นก็ว่าเจ้าโทรไปซั่น
กักสิโทรไปหยังก็ตอนแรกผมก็เข้าไปแล้ว
โอ้
ไอ้ตอนบ่ายผมก็เข้าไปแล้วเข้าไปเราก็เฮาก็ได้ตัวเฉลยปริศนามานี่เด้
โอ้เฉลยปริศนามา
แม่นลอยน้ำป้อมๆอยู่นั่นบ่เห็นบ่
โอ้เอาว่าเฉลยปริศนาไปหยังก็ได้ลอยน้ำไปถามสิรถไปหยังก็ไปลอยเดี๋ยวไปฮอดบ่เห็นคนดำคิมมิมคิมมิมอยู่ในน้ำพุ่นไหม
เพิ่นว่าให้มาเอากุ้งผมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะกุ้งนี่มันมีอีหยังอยู่ในกุ้งก็เลยสิไปมุดหากุ้ง
โอ้ที่มันหากันขึ้นมา
แต่ว่าลืมไปซะเพราะว่าขุดไหม
เออ ว่า
บ่มีกุ้ง
บ่มีเลย
พอตะกบ
เออ เอามาดิ
เออ
มื้อเช้านี่ก็ไป
ไปมาบางแรงนี่ดิ
โอ้ไปบางแรงนี่บ่
บางแรงนี่
เอ้ามันมาตัวนี่ จะว่าได้มาปลุกตอนเดึกนี่บ่ได้นี่หลังจากไปแล้วนี่ออกจากวัดเพิ่นมาก็มาปลุกข่อยนี่
มา แม่น แม่น
สิแจ้งข่าวด่วนบ่ได้นี่
แจ้งข่าวด่วนก็สิแล้วเมื่อเด็กเพิ่นบอกว่า
อ้าว อืม
อันนั่งคุยกันซะก่อนทุ่มนึงจังเมื่อ
อืม
ครับก็นั่งอยู่หั่นล่ะนั่ง สนทนากันอยู่หั่นล่ะ
อืมอืมอืม
ก็ทุ่มนึงผมก็ออกไปหากินข้าวกินปลาก็จังค่อย เฮ็ดธุระปะปังแล้วจังค่อยได้มา
เอ๊ะผมสงสัยแล้วล่ะบัดนี้สงสัยคำว่าทุ่มหนึ่งค่อยเมื่อนี่เพิ่นให้ปัญหาใหม่มาบ่เป็นหยังคือต้องจำกัดเวลาทุ่มหนึ่งค่อยให้กลับนะ
ฮะ เป็นปัญหาแล้วปัญหาเลย
หืม ปัญหาใหญ่ตัวนี้
ปัญหากับผมนี่นั่งโดนจนปวดขา
โอ้โอ้ ปัญหาโอ้
เพิ่นบอกอยู่อย่าเอาไปตีปัญหา
หมายถึงว่าตุ่มหนึ่งค่อยเมียนี่บ่มันอย่าไปตีเป็นปัญหาโอ้
แม่น อย่าเอาไปตีเด้อมันสิมั่วซั่วบ่ได้เว้าหยัง
อืมอืมอืม
เออผมโอเคเข้าไปแล้วเนาะเข้าไปก็เลยเข้าไปฮอดก็เลย
อืม ครับครับอืม
ถวาย ปัจจัยที่ FC พ่อสถาพรเนาะพ่อสถาพรนั่นทำบุญมา
อืม
3,000 ครับก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเนาะพ่อสถาพร
อืม สถาพรสถาอุ่นบ่
จักเพิ่นบอกแต่ชื่อสถาพร
บ่อืม
ครับ
เพราะว่าเคยมีครอบครัวสถาพรนี่เพิ่นมักทำบุญวัดนั้นวัดนี้
ครับ
เพิ่นทำบุญวัด วัดกุฎแฮเคยฝากผมซื้ออันนั้นพ่อสถาพรนี่เคยฝากผมซื้อเต็นท์ซื้อเก้าอี้นี่หยังต่ออีหยังเพื่อให้ผมเป็นธุระไปซื้อมา
ครับ อืม
ให้วัดกุฎแฮนะ
ครับตั้งแต่ช่วง
กุฎแฮดังๆวันเถาะ
ครับ ก็หลังจากนั้นเนาะเอาบัดนี้เขามาต่อหลังจากที่เรียบร้อยแล้วผมก็เลยถามอาจารย์
ครับ
ตกลงเมื่อคืนนี่ผมหลอนหรือว่าอาจารย์หลอน
อืมอืมไปถามเล่าน่ะ
ผู้ใดหลอนไผ
อืม
ไผสิบ่ได้หลอนนี่แหละว่าซั่นเราก็โทรศัพท์มาให้เบิ่ง นี่เด้ว่าซั่น
อืม
มีอีหลี
เอ้าจังว่าเจ้านอนทับโทรศัพท์
เม็ด
ได้นอนทับบ่หรือว่าได้เต่งได้หยังมีจังหวะใดที่ได้โทรออกไว้บ่
บ่นะ เมื่อคืนนี่ บ่ดิบ่มีโทรศัพท์ผมบ่ได้มี
อืม
ก็เลยมาเบิ่งบ่มีตอนแรกก็คิดว่าซั่น
เบิ่งตรวจสอบโทรศัพท์อยู่ของดียังมัน
แม่นเช็คแล้วบ่มี
อืม มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเอ่ยตน
ก็เลยว่า ก็ ให้เบิ่งเพิ่นก็ให้เบิ่งแล้วเอาก็บ่เป็นหยังดอกสร้างมันเถาะ
อืม
บัดนี้ก็เลย เอามาคุยกันเรื่องอื่นดีกว่า
อืม
เป็นจังไดฝันไปเมื่อคืน
เจ้าถาม
แม่น
อืม
โอ้ยฝันไปเมื่อคืนเอา สิให้ฝันหยังสิให้ฝันดูแท้
อืม
นะว่า ก็ ที่ว่าสิมีเลขพิเศษให้นั่นเด้3ตัวแหม
โอ้นั่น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 ลืมตัวน่ะ เริ่มข่อยเริ่มมองนี่ นั่นเลยเพราะว่า เจ้าว่าสิไปตามเลขสามตัวอาจารย์ว่าสิมีที่เด็ดให้คือเลขสามตัวนี่โอ้จำได้แล้วบาน
แม่น คือจังซี่โดยปกติเนี่ยภูมิเนี่ยที่เพิ่นเคยให้เนี่ย
อืม
เพิ่นก็สิที่จริงเพิ่นให้ทีละตัวทีละตัว
อืม
แต่ว่ามีงวด417กับ16นั่นน่ะ
อืม
แต่ว่า417น่ะได้มือเลขออก ก็เลยบ่ได้ผมก็บ่ได้ไปเนาะข้าจะไปหาถ่ายคลิปมันบ่ช่วงเช้าเฮาก็ไปถ่ายคลิป
อืม ครับครับครับ
ก็เลยมีคนที่เข้าไปเฮ็ดงานซอยเพิ่นน่ะได้คนเดียว
อืม เอ้าได้คนเดียวได้เลขสามตัวแตกนี่
3ตัวแตกได้คนเดียว
ที่จริงเขาฮอด417หมดตัวนี่
แม่น
บุ้ย เอาที่เฝ้าอยากรู้อยากฟังแล้ว
จังว่า บาดนี้ ตั้งแต่มื้อ เพิ่นให้ปริศนามา ให้ปริศนามานะ แล้วก็ปัญหาอนุบาลเนาะ ปัญหาอนุบาลที่ให้มาที่แรกน่ะ
อืม อืม ว่าอนุบาลมาก
อนุบาลมาก
วันที่หาคอยว่ากุ้งนี่
แม่น
อนุบาลมากเด็ก
เพิ่นบอกทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวช่วง โค้งสุดท้ายใกล้ๆเลขออกจังค่อยมาเอาอีก
อืมครับ
คือผมตังหงิดใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ครับ
ว่าสิมีเลข3ตัวหรือเปล่า
อืม
บัดนี้ก็เลยแซะๆถามไป เพิ่นว่า สิมีเลขพิเศษ
วิเศษหรือพิเศษ
พิเศษ
พิเศษอืม
เนาะ
อืม
กับบัดนี้
ผมเข้าใจแล้วบัด
ก็เลยว่าที่ว่าเลขพิเศษติเด้ที่ว่าเลขพิเศษที่ว่าสิให้นี่เด้ว่าซั่นเด้
อืม
เราก็ว่าเอ้าก็ บอกไว้ว่าให้ไปมื้ออื่นเนาะ ที่นัดกันไว้น่ะไปเมื่อคืนผมก็แจ้ง
ครับ อืม
FC ไปแล้ว
อืม
ว่า อีก2มื้อก็คือมื้อนี้มื้อที่1มื้ออื่นมื้อที่ 2ครับนั่นล่ะ
อืม อืม
โอ้ยอาจารย์กะสั่นกะ FC เพิ่นสิได้ฟ้าวไปหาซื้อหาเทื่อมันอันนี้เดี๋ยว
อืม
พวกทางอื่นเพิ่นก็สิได้คือ FC สิได้ไปหาซื้อที่เพิ่นเบิ่ง FC ทางไกลที่เพิ่นเบิ่งดู YouTube เฮาเนี่ย
อืม
สิได้ไปหาจับหาใบไว้
สิได้ทันเวลา
แม่นสิได้ทันเวลา
อืม
เราก็เลยว่า มันบ่ชัดเราก็เว้าคือเก่าล่ะ
ว่าที่จริงเพิ่นได้ตั้งแต่มื้อนั้นแล้วสามตัวน่ะ
แม่น
แต่ว่าบ่ชัด
ผมคิดว่าจังซั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเว้าทิ้งท้ายว่าช่วงกลางโค้งท้ายๆใกล้ๆสิได้ออกน่ะให้เขามาเอาใหม่ให้เขามาหาใหม่ให้เขามาใหม่
อืม อืม เอาเพิ่นนัดอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นบอกตั้งแต่มื้อที่เขาไปที่แรกนี่
โอ้ เลาะกลางโค้งหรือว่าเลาะเลขสิออกเอาไงปลายโค้งหรือกลางโค้ง
จักสิไปจักสิหยังแล้วเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
เลาะเลขสิออก
เราช่วงใครว่าโค้งสุดท้ายล่ะไปช่วงโค้งสุดท้ายล่ะก็สิบ่
อืม
3-4 มื้อก่อนเลขออกก็สิบ่ประมาณนั้นบ่
อืม
ช่วงนั้น
กำลังใจสิขาดตอนนี้ FC ก็ได้กันหน่อยนึงกำลังสิปล่อยแล้วเดี๋ยวกำลังจะปล่อยงูแล้วจังหน่อยจะปล่อยงูแล้วอยู่เพราะปานนั้นวกกลับขึ้นมาเว้าเรียงเก่าอีกขายยาถ้าโดนกำลังจะปล่อยงูอยู่แล้ว
ขายยาก่อน
FC กำลังสิใจขาดเดี๋ยวนี้ ปล่อยกันคือกันเดี๋ยวนี้นะ
คือจังซี่ผมคิดว่าเด้อก็สิเบิ่งความชัดเจนเนาะ
อืม อืม
อาจสิรอเบิ่งความชัดเจนหรืออิหยังก็บ่แน่ใจ
ครับ
แต่ว่าถ้าตัวเลขคือถ้าเพิ่นให้ตัวเลขมาปุ๊บแล้วนี่จ
ครับอืม
บดิ เพิ่นบอกโลดชื่อยังงวด16อ่ะบ่ต้องเข้ามาอีกหรอก
อืม
จบเลยให้เทื่อเดียว
อืม เอ
บาดนี้เอาจังซี่ว่าซั่น
อืม
มื้ออื่นนัดไว้เนาะ
ครับ นัดอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กันนัดกันไว้มื้ออื่นที่ว่าสิไปหาน่ะ
โอ้ บ่ หมอ
ผมก็ว่าสิไปเช้าล่ะที่แรกบ่ทันได้เอาหยังเพิ่นเราก็เลยบอกว่า
อืม
สองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามาเด้อ มาให้ตรงเวลา คิดว่าจังไหน ผมว่า สองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามา เอาสิให้มายังมืดแท้
สองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามา
มันเด็กกว่าที่สองทุ่มสามที่เฮากินข้าวแลง
ขอไม้อีกรอบนึงดูขอไม้ดูก่อน
2 ทุ่ม
เพิ่นสิบอกนี่ก่อนเพิ่นสิบอกไอ้ว่าสองทุ่มสามนาทีนี่ค่อยเข้ามานี่เพิ่นเว้าว่าจังไดก่อนสิบอกว่าสองทุ่มสามนาทีก่อนเข้ามา
ฮะ เพิ่นบอกว่า
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ตอนแรกคือนัดกันไว้มื้ออื่นเนาะมื้ออื่น
ครับ
บาดนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าก็สั่นกะมื้ออื่น สองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามา
มื้ออื่น สองทุ่มสามนาทีค่อยเข้ามา
จังค่อยเข้ามา มาให้ตรงเวลา
มาให้ตรงเวลาว่า
มาให้ตรงเวลา ว่าจังซั่น
แปลว่ายังบ่เฉลยอีกให้ปัญหามาอีกตัวนี้
203
ปัญหา
ถามว่าอัน อาจารย์ให้ปัญหาผมอยู่บ่นี่
ครับ
เราก็เลยถามซื่อๆดอกบ่ได้ว่าหยัง
ครับ อืม
แล้วเราจะคิดว่า กับผมก็บ่ไปหรอก สองทุ่มผมก็สิไปเช้าคือเอาหล่ะมื้ออื่น
อืม
ไปเฮ็ดหยังมืดๆ
บัดนี้เฮาสิมาวิเคราะห์เด้บัดเนาะบัดนี้เฮาสิมาวิเคราะห์
ครับ
หรือสิถ้าเราวิเคราะห์เฮาสิวิเคราะห์ลองเบิ่ง
ปัญหานี่บ่
อืม
ลองบ่วิเคราะห์เบิ่งจักหน่อยไป
สองทุ่มสามนาทีบ่
ครับ
มีวินำบ่เราบอกวิบ่
บ่
สองทุ่มสามนาที
3 นาที
ค่อยมากันเราให้เลข23โลดแล้วเนาะ
มาตรงเวลา23เลยบ่
แม่น
23บ่
23เท่านั้นแหล้วเนาะเราก็เป็นปัญหาเราก็บ่ได้ยากเนาะทุกเที่ยก็ได้
บ่
ปัญหาเราง่ายๆเด้
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
23นี่ แต่ว่า
แต่ว่า ฮะ
เอ้า
ผมก็คิดว่าสิประมาณนั้นล่ะ
เราอาจสิให้เลขล่างมาเด้
สองตัวน่ะ
แม่น
เนี่ยหาเก้าคนดิ
เอ้าว่าซั่นก็สิ คันสมมุติว่า23สิเป็นเลขบนนี่สิเอาหยังมาใส่ก็สิครบ3ซั่น
ศูนย์
หึ
ก็ สองทุ่มสามนาที
สองทุ่มก็ 20 นาฬิกา
ศูนย์ใส่
อืม
สองทุ่มก็ 20
แมนครับ เนาะ
แมน
20ถึงว่าสั้นกะ
203ได้ล่ะ
0 2ทุ่มมันสิ 20.30 นั่นบ่ 20กับ30ก็สิมีเท่านั้นตัวเลข4ตัว
แม่น
203
เพิ่นให้สามตัว สาม
2 ทุ่ม 3 นาทีตรงตรง
มันก็มีเลขมันก็มีเลข2มีเลข0มีเลข3แล้วก็เลข0 อีกตัวนึง
อืม
นั่นสิ 030
ศูนย์บ่มีศูนย์สิมาแต่ไส สองทุ่มสามนาที
อ๋อ 20.03
เออ
2003แม่นบ่
20ซื่อๆน่ะนะ20น่ะ
203 203หมดหลวง
20.03แม่นบ่
เออ
สองทุ่มสามนาทีเนาะ
สองทุ่มสามนาทีบ่
แม่น
20.03
แม่นแต่2003น่ะมีเลข4ตัว
ก็นั่นน่ะก็203
2003มันคือสิหลายตัวแท้
ฮะ
หืม
ก็ เอ้ารางวัลที่หนึ่งมันมี6ตัวมันดิ
มันบ่ก็จังว่าก็สิ
เอาฟังเด้อเพิ่นว่าจั่ง
ฮะ
อืมอืม
ซี้บ่ให้มาสองทุ่ม
ครับ
อืม
สามนาทีให้
แม่น
อืม
มาตรงเวลาเด้อ
ครับ
อืม
แม่นบ่
ครับ
ตรงตรงเลย
ตรงบ่นี่
ตรงเลย
ให้มาตรงเวลาเด้อ
มาให้มันตรงเวลาเลย
เออ
ออกตรงตรงเลย203เด้อ
โอ้ยอย่าว่าเถอะเลขคือมัน
คือสิต่ำแท้
เออคือสิบ่งามแท้
จั่งซี้ล่ะ นั่นตั่ว05งามบ่บั่งหั้น
ฮะ
งามอยู่บ่
งามดิ05ผมมักคือหยัง
งามอยู่บ่
เออ
บัดนี้ล่ะ
203เอาจังซี่ หมู่เฮาสิมาเว้ากันจังซี่มันก็เป็นคลิปยาวไปซื่อๆเนาะ
ครับครับ
FC ผู้ที่กำลังเบิ่งติดตามทางช่องนี่ให้เพิ่นมีส่วนร่วม
อ้อ ครับถูกต้องถูกต้อง
คอมเมนต์กันมาหลายๆครับพ่อพี่น้อง
ถูกต้อง
ให้เป็นพันคอมเมนต์ 2,000 เป็นหมื่นคอมเมนต์คอมเมนต์มาเลย เฮาสิมาวิเคราะห์ซอยกันว่าปัญหานี่น่ะ สิว่าจังได
โอ้ยผมขอเช็ดเหงื่อจักหน่อยก็เด้อบัดนี้
ขึ้นยากสิตอบคอมเมนต์
6 ทุ่มซุมื้อดิ
ว่า
6ทุ่มซุมื้อ
บ่ว่าใครอยู่เจ้าได้มีโอกาสตอบของผมบ่มีได้มีโอกาสตอบยากลูกน้อยแล้ว
เออ บ่ อ๋อ
บ่ได้ตอบคอมเมนต์จักเที่ยที่จริงผมอ่านอยู่นี่ผมอ่านเบิดคอมเมนต์แต่ผมบ่ได้ตอบบ่มีโอกาสได้ตอบก็ขอโทษขออภัย
เออ ครับ เออ ครับ
FC แฟนช่องแน่วันเถาะที่จริงเนี่ยผมก็น้อมรับทุกคนนั่นแหละที่
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นคอมเมนต์มาน่ะผมก็
ครับ
ดีใจอยู่
ผมก็ดีใจเนาะ
ที่อืม
FC คอมเมนต์มาบ่ดีใจจั่งใด
อืม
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 แต่ว่าก็ จั่งคลิปที่ผมเว้าเมื่อคืนนี้เนาะ
อืม
ก็มีบางคน FC บางคนก็ต่างคนตามความคิดเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่า โอ้ หากินง่ายแท้ อิหยังประมาณนี้ กันบางคลิปบางคอมเมนต์ก็บอกว่า
เอ้า
โอ้ มโนมาเว้าอิหยังประมาณนี้แต่ว่า
โอ้
มันก็เป็นความคิดส่วน
บ่แม่นบ่แม่น
บุคคลเฮาก็
ผมสิเข้าใจว่าจั่งซี้
ครับ
มันเป็น นานาจิตตังโลดผู้ใดสิคิดจั่งใดก็อย่า
ครับ
ที่แน่ๆเจ้าได้ไปแล้วหลักเก้าน่ะ เนาะ
<laughs> ครับ
ย้อนมโนหั่นล่ะ
เออยามมโน
ย้อนเจ้ามโนล่ะเจ้าได้หลักเก้า
เออ
คันสิคิดว่าจั่งซั้นแต่ว่าที่จริงแล้วนี่ผู้ใดสิมานั่งมโนเสียเวลา
ครับ
แม่นบ่
เมื่อคืนนี่เกือบ5 ทุ่มดิ
คันอาจารย์เพิ่นบ่เว้ามาเฮาก็บ่เว้าเด้
ครับ เมื่อคืนนี่ถ่ายคลิปตอน4ทุ่มกว่าเกือบ5ทุ่มลงคลิปแล้ว5ทุ่มน่าประมาณ5ทุ่มครึ่ง
อืม อืม อืม
ลงคลิปแล้ว
บ่
แม่น แล้วก็มันหลังจากลงคลิปเสร็จก็มานั่งตอบคอมเมนต์ต่อ
คันผู้ใดคิดว่ามโนคันผู้ใดสิคอมเมนต์มาในลักษณะนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อผมขออนุญาตเว้าในเด้อคลิปนี้
อะ
บ่ต้องเบิ่ง ช่องคนมีโชคอะมาเบิ่งช่อง
<laughs>
บุญมาโชค
เอาจังซั่นบ่
เออ
เอา
เออ
มานี่
อืม
จากที่แรกมานำกันเด้บาดนี้
อืม
มานี่จะได้ไปคนละทางเลยบาดนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเอาให้จังซี่ได้หันหลังใส่กันนะจังซี่เด้อเจ้าหันหลังไปทางนั้น
เออเออ เออ จะคือเบียร์สร้างบ่โอ้สร้างมันส้นกัน
เออ
สร้างมัน
เอากันเท่านั้นตัวเนาะ
เออเท่านั้นน่ะเอา
ลองซอยกันคอมเมนต์เบิ่ง
เว้าหัวโน้มวันเด้อพ่อพี่น้องเด้อจะได้กะให้
เอา
ให้จังไดกะให้กำลังใจทุกช่องทุกช่องที่
ครับ
กำลัง ถ่ายทำนี่ล่ะให้กำลังใจกันทุกผู้ทุกคน แม่นหมู่เจ้าสิคอมเมนต์ดีคอมเมนต์เสียผู้ขาก็สิน้อมรับว่าต่อไปคอมเมนต์บ่ ว่ากันมาเฮาก็สิเอามาปรับปรุงเนาะ
ครับครับ
คอมเมนต์ที่ชื่นชมนี่เฮาก็ยกมือสุดศอก
ครับ
อันนี้ก็ได้เนาะเอาซ้ำนี่ซ้ำตัว
อืม ครับ
เว้าหลายมันใหญ่ฮะเอาสวัสดีคร
เออ เอาขอบคุณครับ
ับ